สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเก็บไอ้เกาลัดจ้ะ อันนี้มันก็ร่วงเต็มพื้นอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะมันร่วงเต็มพื้นอยู่ เดี๋ยวสิพามาเก็บจ้ะมื้อนี้ เต็มพื้นอยู่จ้ะ เต็มพื้นอยู่ไม่มีไผบ่มีไผกิน เดี๋ยวสิให้พาเบิ่งเต็มพื้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวจั่งสิเก็บ นี่จ้ะหน่วยมัน นี่จ้ะ อยู่ข้างถนนเด้อจ้ะ เสียงสิดังแหน่ แต่ว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ มืดแหน่เด้อจ้ะ ซ้อนแสง เต็มพื้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิเก็บ ถ้าฝนบ่ห่ำก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิฟ้าวเก็บเนาะจ้ะ เต็มอยู่จ้ะ เห็ดหยังจ้ะ เกิดอยู่ใต้ต้นเกาลัด เต็มเลยจ้ะ เกาลัดก็หล่นเต็มพื้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ นี่ เต็มอยู่จ้ะ เรียงเลยจ้ะ อยู่แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดหยังบุบ่รู้คือกันจ้ะ เกิดอยู่ใต้ต้นเกาลัด อันนี้ก็เกาลัดนะจ้ะ แต่ก็เจ็บแน่จ้ะ หนามมันคม บ่ได้ใส่ถุงมือมาจ้ะ บ่คิดว่ามันสิมี มันก็ปั่น เต็มอยู่จ้ะ ต้องตกใส่ เออ be careful ลูก นี่จ้ะ
Mommy, pick this.
อือฮึ pick big big one นะลูก ปั่นเก็บซอยแม่ นี่จ้ะ บ่ได้บ่ได้ใส่ถุงมือมาจ้ะ สิเจ็บนะมือ บ่คิดว่ามันสิมีจ้ะ เต็มต้นอยู่ มีเห็ดอีกบ่ แต่เกาลัดน่ะหล่นเต็มพื้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นเต็มๆมันจ้ะ กำลัง กำลังสิร่วงจ้ะ นี่เลยจ้ะ หมากมันกำลังเต็ม
How is that?
หมากมันกำลังสิร่วงจ้ะ แตกเต็มอยู่ เก็บฟินเลยจ้ะจั่งซี้ ร่วงก็ร่วงเต็มต้นต้นบักใหญ่หนึ่งจ้ะ พู้นทางพู้นก็แม่นจ้ะทางหน้าพู้นสองต้น เต็มอยู่จ้ะ เก็บช่วยกันจ้ะเก็บช่วยกันฟ้าวเก็บฝนสิห่ำแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เต็มเลยจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเก็บช่วยกันหล่นเต็มพื้นเลยจ้ะ มาเก็บช่วยกันเด้อจ้ะเต็มอยู่จ้ะ เต็มป่าอยู่นี่แหละมันเป็นหนามถ้าว่าเราบ่ใส่ถุงมือเราสิเจ็บจ้ะหนามมันคม มาเด้อมาเก็บช่วยกัน มาเด้อมาเก็บช่วยกันจ้ะ หนามมันคมจ้ะเก็บยาก
Mami,
เต็มอยู่จ้ะ
mami.
เต็มต้นจ้ะหลายพร้อมหลายต้นคัก นี่นะจ้ะเราต้องเราต้องค่อยๆเฮ็ดจ้ะเพราะเราบ่ได้ใส่ถุงมือ เจ็บ <laughs> นี่นะจ้ะ ผลงานจากเกาลัดที่เก็บมาได้ ได้เยอะมากต้นเดียวจ้ะ ต้นเดียวเก็บบ่เบิดจ้ะแฮ่งเก็บแฮ่งร่วงจ้ะเพราะมันเป็นต้นใหญ่มาก อยู่แถวหั้นมีเกือบสิบกว่าต้นจ้ะที่เห็นนะที่อีกหลายฝั่งยังบ่ได้เดินจ้ะ อันนี้ผลงานเนาะจ้ะฝนตก ก็เลย ยืนใต้ร่มมันแล้วก็เลยเก็บไปนำจ้ะ นี่จ้ะผลงานจ้ะ แล้วก็สิมาต้มแกะไว้จ้ะบัดนี้ แกะไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ ใหญ่ๆเลยจ้ะ ผลงาน มาเด้อผู้ใดอยาก หลายคักหลายแน่จ้ะ แล้วก็สิเฮ็ด จักรอบบุจั่งสิเบิดจ้ะ เอามาหลายคัก ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า